ฉันดูแววตาเธอ ฉันดูรอยยิ้มเธอ ฉันมองดูเธอได้จากมือถือ ย้อนดูรูปภาพเก่า ภาพที่ไม่เคยเก่า เป็นภาพที่เรายังอยู่ด้วยกัน แม้ว่าวันเวลานั้นจะผ่าน ผ่านไปนานเท่าไร เธอก็ยังคงอยู่ในใจเสมอมา เพราะว่ายังคิดถึง คิดถึงเธออยู่ ไม่ว่าวันผ่านไปนานเท่าไร เธออยู่ในใจ แม้ว่ากายจากกัน แต่ว่าใจเธอยังอยู่
ที่ยังไม่ลืมเลือน ที่ยังไม่เลือนลาง ที่ยังไม่จางไปจากใจฉัน ในทุกความรู้สึก ในทุกความสัมพันธ์ ฉันยังจดจำเธออยู่ในใจ แม้ว่าวันเวลานั้นจะผ่านผ่านไปนานเท่าไรเธอก็ยังคงอยู่ในใจเสมอมา เพราะยังคิดถึงคิดถึงเธออยู่ไม่ว่าวันผ่านไปนานเท่าไรเธออยู่ในใจแม้ว่ากายจากกันแต่หัวใจเธอยังอยู
ยังอยู่ตร่งนี้ อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงที่เดิมในใจของฉัน ไม่เคยเปลี่ยนผัน แม้ว่ากายจากกัน แต่ว่าใจเธอยังอยู่ แม้เวลาจะไม่หวนคืนเธอกลับมา
แต่จะใช้เวลาเก็บภาพทรงจำที่ด นั้นไว้
เพราะว่ายังคิดถึงคิดถึงเธออยู่ ไม่ว่าวันผ่านไป นานเท่าไรเธออยู่ในใจแม้ว่ากายจากกันแต่หัวใจเธอยังอยู่
กายจากกัน ยังอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงที่เดิมในใจของฉันไม่เคยเปลี่ยนผันแม้ว่ากายจากกันแต่หัวใจเธอยังอยู่
ยังอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้
แม้ว่ากายจากกันแต่หัวใจเธอยัง อยู่
หากว่าเธอไม่ช่วยดึงฉันไว้ คงหลงทางไปไหนแล้วตั้งนาน ชีวิตต้องผจญ พายุฝนภัยผ่านใจบางๆมันต้านทาน ไม่ไหว
เธอนำพาฟันฝ่าทางมืดมิด เป็นเหมือนดังเข็มทิศชี้ทางไป ทุกครั้งที่มือเธอจับมือฉันยิ่งมั่นใจ จะต้องไปถึงจุดหมายเราสักวัน
อย่าปล่อยมือ อย่าปล่อยมือ อาจจะเดินหลงทางเธอห่างกัน
อย่าปล่อยมืออย่าปล่อยมือ อยากมั่นใจว่าเรายังไปด้วยกัน
ขอร้องช่วยสัญญาอีกสักครั้งให้เชื่อมั่น ว่าไม่มีวันจากกันจะได้ไหม มือจับมือใจแนบใจ เคียงเธอ ยามพบเจอปัญหาไม่เป็นไร ถึงไหนไม่สำคัญ บนทางฝันนั้นยาวไกล ขอแต่เธอเคียงข้างไปตลอดทาง
อย่าปล่อยมือ อย่าปล่อยมือ อาจจะเดินหลงทางถ้าห่างกัน
อย่าปล่อยมือ อย่าปล่อยมือ อยากมั่นใจว่าเรายังไปด้วยกัน ขอร้องช่วยสัญญา อีกสักครั้งให้เชื่อมั่น ว่าไม่มีวันจากกันจะได้ไหม
มือจับมือใจเหนียวใจเคียงเธอ ยามพบเจอปัญหาไม่เป็นไร
ถึงไหนไม่สำคัญ บนทางฝันนั้นยาวไกล ขอแต่เธอเคียงข้างไปตลอดทาง ขอแต่เธอเคียงข้างไปตลอด ทาง
อ้าวพี่ Lek Pongsatorn ได้มาเป็นศิลปินกับเขาแล้วมาจากไหนแล้ววันนี้เล่าหน่อย
มาจากเพชรบุรี โอ้หรือสวัสดีพี่สวัสดีครับ
คนเมืองเพชร
ครับพี่ใช่
เป็นศิลปินเต็มตัวแล้วอ่ะเล่าให้ฟังหน่อยหลังจากประสบความสำเร็จในที่ The Voice
รักรักเธอทั้งหมด ของหัวใจ หลังจากนั้นก็ได้ได้เข้าค่ายเนาะพี่ก็ก็ได้ไปเรียนรู้
อืม
เพราะว่าส่วนตัวผมอะผมไม่ใช่ศิลปินอาชีพอยู่แล้วผมไปประกวดเพราะความชอบร้องเพลง
อืม อืม
แต่พอได้มาแล้วก็มาสานต่อครับ เพราะมันเป็นความฝันของเราอยู่แล้วที่เราอยากจะ
อืม อืม
เป็นนักร้องเป็นศิลปิน
อืม
แต่พอเข้ามามันก็ยังใหม่มากๆ ก็ยังคงต้องหาประสบการณ์ไปเรื่อยๆครับในการทำเพลง
อืม อืม แต่สุดท้ายก็เจอตัวเองว่าเฮ้ยแนวนี้แหละของเรา มันเหมือนแบบเราได้ยินเสียงเล็กเนี่ยมันผสมสตริงเพื่อชีวิตจริงๆเราฟังเพลงแนวอะไร
ผมฟังหลากหลายนะแต่ว่าหลักๆแล้วก็จะเพื่อชีวิต
อืม อืม
ร้องมาก็จะเป็นพวกป๊อปทั่วไปครับ
อืมอย่างเช่นเพลงที่เราร้องไปเมื่อกี้
ที่จริงแล้วยังยังคิดถึงนี่ featuring กับน้องๆครับก็เขาชื่อวงวรชา
ยังอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงที่เดิมในใจของฉัน
ครับผม
เขาเขียนเพลงนี้มาเพราะว่าด้วยความรัก
อืม
ที่มันจากกันด้วยเหตุจำเป็นก็ดีมันก็เลยเป็นเพลงเนี้ยพี่
อืม ซึ่งในนั้นก็จะมีเขา
ยังคิดถึง
featuring อยู่ท่อน
ใช่ครับ
ท่อนนั้นด้วยเอ็ม
ใช่
วี นี่โหดูแล้วมันจี๊ดเลยนะ
มีแม่กับลูก อาอาจจะใน
อืม
ใน ใน เอ็ม วี เป็นยาม
อืม
มองไปเข้ามาในเมืองกรุงก็กินแต่มาม่าต้มอะไรแบบเนี้ยแต่พอมองไปก็นึกถึงกับข้าวแม่ที่อยู่บ้านนอก
อืม อืม
นึกถึงทีไรมันก็
คิดถึง
ใช่ครับ
ดู เอ็ม วี แล้วน้ำตาซึมเฉยเลยอย่างเงี้ยคือจริงๆแล้วยังรอเห็นเล็กได้อีกหลายมุม
ใช่ครับ
เนอะอันนี้มันแค่แบบ
เสิร์ฟก่อนนิดหนึ่ง
แล้วมุมที่ <laughs> แล้วมุมที่คนไม่เคยเห็นล่ะ
เดี๋ยวได้เห็นแน่
<laughs>
นี่ นี่ยังเนอน้อยนะ
เออ
ยัง ยัง ยังเล็กในอยู่โซน โซนชะอำ แต่ถ้าโซนบ้านลาดขึ้นไปนี่ โอ้โฮ สวยเลย ฟังไม่รู้เรื่องเลย
ถ้าชีวิตเล็กสมัยที่ยังไม่ไม่ใช่ The Voice อะเรามีชีวิตยังไงบ้าง
ที่บ้านออกเรืออยู่แล้วครับ ที่บ้านพ่อมีเรือ
เออ
แล้วตอนนั้นก็ยังออกเรือไป ๆ มา ๆ แล้วก็เนี่ยจนได้มาประกวด The Voice หนึ่งนาที
แล้วมันยังไงแล้วคือออกเรือแล้วร้องเพลงบนหัวเรือเหรอหรือยังไง
เปิด เอฟ เอ็ม วิทยุอะ
เออ
ก็ถือท้ายด้วยพ่อก็สาวหอย หอย หอยนี่ก็คือหอยสังนะหอยสัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รอบหมึกสาย รอบหมึกสายพี่
อ่ะสาวกันไป
ใช่ครับ ก็ ก็ฟังเพลงด้วยอะไรด้วยครับ ออกเรือ
พ่อกับสาวเราก็
ใช่ครับเรียนด้วย ออกเรือด้วย เรียนด้วย ออกเรือด้วย แล้วก็มีเล่นดนตรีบ้างประปรายเล็ก ๆ น้อยๆตอนนั้นครับ
อ่าเพราะในเมืองยังก็ยังมีบาร์มีร้านอยู่
ใช่ครับ ใช่ครับพี่ แล้วก็ส่งคลิปมานี่แหละ เป็นจุดเปลี่ยนเลย ได้เข้ารอบใช่ครับ
ยาวเลยคราวนี้ยาวเลย
ทีนี้ยาว
พ่อเลยสาวหอยอยู่คนเดียว
พ่อสาวกับน้องแทน พี่ปล่อย พี่ปล่อยหอย น้อง น้องจับหอยแทน
ดีใจมากที่แบบเวทีก็ทำให้เราแบบว่าได้มีโอกาสได้เข้ามาได้เป็นศิลปินได้คราวนี้เราก็ได้ดูแลครอบครัวแล้วอย่างเงี้ย
ใช่พี่
แล้วคราวนี้อะที่เดินเข้ามาปุ๊บอะไรลูกชิ้นอะไรใครมีลูกชิ้น
อ๋อ พอดีผมช่วงโควิด เพราะบ้านผมออกเรืออยู่แล้ว
เรือ
ก็จะมีพวกหมึก พวกปลา พวกกุ้ง พวกอะไรพวกเนี้ยก็มาขายอาหารทะเลตากแห้งช่วงโควิด
อืม อืม
แล้วก็ได้พวกพี่ ๆ แฟนคลับเนี่ยเข้าไปซื้อ จนพัฒนามาเป็นลูกชิ้น
เออ
เพราะว่าพี่ชายเล็กอะ อ่า เปิดโรงงานลูกชิ้นอยู่แล้ว
อื
เขาก็รับ
ม
โอ อี เอ็ม ให้หลายแบรนด์นะ
เออ
ทีนี้ก็เป็นแบรนด์ของเราบ้าง ของเรานี่ก็จะเป็นสูตรพรีเมียมเลย
เออ อืม
ก็คือกัดเข้าไปกรวบฟันหักเลย
มันเด้งขนาดนั้นเลยเหรอ
มันแข็ก มันแข็ก <laughs> หยอก หยอก หยอกพี่ หยอก หยอกนะ
<laughs> ของแท้ดิเอามาฝากสั่งซื้อยังไงบ้าง
ของแท้ครับ ของแท้ ก็ไปที่เพจเล็กประมงได้เลยพี่ search ภาษาไทยเล็กประมงจำหน่ายอาหารทะเลเจอเลย
อืม อ่ะนอกจากจะขายลูกชิ้นแล้วก็อย่าลืมไปดูเล็กด้วยนะคะไปดูคอนเสิร์ตด้วยไปดูงานด้วยแล้วก็จ้างงานได้ด้วยไปติดตามเล็กได้ที่
ครับ ก็เล็กพงศธรครับ
มี มีตารางงานหมด
ก็มีครับ มีอัปเดตบ้าง
เออ
ช่วงนี้ก็รับบ้างประปรายครับ เพราะว่ากำลังซุ่มทำเพลงอยู่
อ่า นี่
ก็อยากให้ติดตามครับ
แล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์ใหม่ไอ้ไอ้น้ำขวดอะไรนะ
โอ้ ไม่มีพี่ <laughs> ไม่มีครับ เราผสมเองกินเองพี่ ไม่มีจำหน่ายครับ แต่ถ้าเจอกันขอได้
<laughs> อ้าวเล็ก Pongsatorn ครับติดตามด้วยครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากพี่